ได้ดี
มองนี่ก็ได้มั้ย
บอกค่อยๆบอสจะได้ยินอุ้ยคนนี้ใคร เจ้าของงานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวยื่นมาให้เฉย เจ้าของงานมาแล้วนะ
ป้า
สวยมาก
ขอบคุณชุดจากพิธีโกมา กล้องไหน กล้องไหนกล้อง
นู่น
ก็นี้ก่อนก็ได้ครับขวานิดนึง
ไปตั้งไปมาไหนพี่
อันนี้เป็นไลฟ์สดเฉยๆนะ
ได้ แนวสองแนวเลยโอเคมาครับมา one two three กดไปเรื่อยเลยหนึ่งสองสามขอแนวตั้งบ้างครับมาหนึ่งสองสามเปลี่ยน pose ได้เลยนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองขอเป็น feel แบบรักกันรักกันกอดกอดกันสละหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ้า ย
มองหน้ากันหน่อยครับมองหน้ากันหน่อย
แย่มันแค่ไหน
โอเคมองหน้ากัน พี่สาว นี่ครับ
เอา อันไหนกันเนี่ยอันนี้อันนั้น
เอานั้นก่อนเอานั้นก่อน
เอาพี่ครับตาม feel เลย
อ่ะคราวนี้มองกล้องนี้มา
โกกิสวยมาก
โอเคครับนี่ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่นะ
เมื่อกี้เป็นกระดกแล้วก็พิงพี่ได้ไหมโอเคครับพี่ใช่ถูกต้องครับโอเคครับมองกล้องมามองกล้องนี้นะ
เลย
หนึ่งสองสาม
รอในกลุ่มได้เลยนะครับโกกิวันนี้สวยมาก
หนึ่งสอง
บอกเลยว่า
บอสบิ๊กส่งลิงก์อยู่นี่โอ้
ต้องเป็น เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะ เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้อง
บ่มันเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดิ
ใช่ทัก ไปในลิงก์ที่ปักหมุดให้
ทักเน่พี่น้อง
ทักหน่อย
หลาย
น้ำตาลมาไหมคะน้ำตาลมาครับ น้ำตาลหวานน้อย ก็มา แม่คิงครับให้อยากเห็นข้างหลังอีกรอบหนึ่ง ป๊าด บายได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได้มันหลุด หลุดแล้ว
ไม่หลุดค่ะ เราต้องมีเพจ
ใช่นัตตี้เพื่อนพูดเหมือนเมาแล้ว
ฟ้ากระเป๋า
นอตอไม่ได้เมา นัตตี้ยังไม่ได้เมานะ หิวข้าวเฉยๆ
คือรูปเฉพาะรูปตัวเองนะ
เล่าใหม่ เดี๋ยวนะ ทุกคนช่วยกันทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ไปซื้อตัวก่อนจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์เมื่อคืน ไม่มีใครรู้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่เฮงเซลมาก อะไรอ่ะ พี่อย่าง นัตซี่หรือว่าอะไรบ้าง
นี่ตัวนี้นะ
ผู้จัดการโบทมาไหม น่าจะมานะน่าจะมาอยู่ น่าจะมานะครับ
ไม่คิงเสื้อขาด
จริงๆไม่คิงโชว์เสื้อ เย็นหลังเสียวมาก วันนี้โกกิก็สวยที่สุด
ขอบคุณนะคะโอ้เดี๋ยวเขาจะบอกว่า FC อยู่
ต่างกองเดี๋ยวเอฟซี
ไหนมาเนี่ยมาเร็ว
มันตัดในวันนี้
มาอยู่นะพี่น็อตคุยกันคุยด้วยกันไหม
ติดเองนะ ติดด้วยกันไม่ได้ครับตรงนี้
สวัสดีค่ะไม่ติดหรอกมา3 ทุ่มบอก
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณ3 ทุ่มนะคะ วันนี้มาในลุคใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดของโกกินะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่บิ๊กมากๆขอบคุณ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้เกียรติมากในวันเกิดค่ะจริงๆก็ ปีที่แล้วก็จัดอยู่มานิดตอน Happy Birthday เนาะในกลุ่มทุกๆคนที่ซื้อบัตรวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เราได้จัดงานเนาะวันนี้พี่บิ๊กก็เป็นเจ้าภาพเลยนะคะพี่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราก็เป็นเจ้าภาพให้กับหนูนะคะขอบคุณพี่บิ๊กมากๆเลย ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
EP 1นะ
EP 1 ตั้งแต่ยังไม่มี
ใช่
EP เลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆซื้อบัตรวันนี้กลุ่มปิด
ซื้อบัตรวันนี้นะครับผม เท่ากับซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องโกกินะ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ไปดูบรรยากาศในกลุ่มกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
แมน
หลังจากที่ทีมโตเกียวมิวสิกเข้าไปแบบว่าแบบ
ไปคอนเสิร์ตไปทัวร์มา
ไปคอนเสิร์ตแล้วก็ไปงานวันเกิดอยู่ที่อื่นมางานวันเกิดที่นี่จะเป็นยังไงเนาะมันนี่จะมีคนเมาอีกบอจะมีคนหลุดอีกบอ
พี่นัตตี้ไม่ได้เมานานแล้วจะบอกให้
ก็ตอนเย็นรอเลยพี่นางเห็นเมนูเปลี่ยนลุคใหม่
วันนี้ก็ไม่กินนะ เห็นสวยมากเหมือนนี่เลย
อะไร พูดดีๆนะเหมือนอะไร
ไม่ก็
สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะวันนี้ก็ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาได้เนาะมาได้
ไม่เลย พูดได้ไหมล่ะ มาได้มาถูกไหม
<laughs> แต่ว่าถ้ามาถูกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็
แมนครับ
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะในกลุ่มวันนี้ก็จะมีแขกคนสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะพี่โน้ตก็มานะคะพี่ลูกแก้วที่ทำแป้งพับกับโกกิก็มานะคะเดือนหน้าเราก็จะเปิดตัวแล้วแป้งพับฝากด้วย นะคะแป้งโกกิออร่านะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะก็มาให้งานหมองนี่ก็เลยมาจากงานวันเกิดอยู่นี่ดีใจมากๆที่พี่บิ๊กกับทีมงานโตเกียวมิวสิกเขางดรับงานเนาะจริงๆจริงๆวันนี้ต้องไปทำงานเนาะแต่ว่าคือผู้จัดการโบ๊ทก็เลยบอก
แมน งดรับงานล็อกไว้
งดรับงานให้เลยล็อกไว้ให้เลยเมื่อเช้าก็ทำบุญไปแล้ววันนี้ตอนเย็นเราก็มาสนุกสนานกันอีกเช่นเคยนะคะใครที่กำลังรับชมอยู่สามารถให้กำลังใจซื้อบัตรคนละใบนะคะบัตรราคาเท่าไหร่นะคะ
129 บาทครับ
129 บาททุกคนดูอาหารการกิน
แมน
ทีมงานที่มาวันนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญต่างๆเนาะแล้วก็ พี่ผู้ใหญ่นักธุรกิจต่างๆก็มีโชว์ได้เหรอ
มีโชว์นะ น้องน้ำตาล
อุ้ยเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนดูอาหารพี่นัตตี้
จะทำโชว์ให้ ไปดูแล้วเมื่อกี้อาหารเยอะมากเยอะมาก
คุ้มบอคุ้มเนาะ
อาหารฝรั่งผสมอีสานแบบน่ากินแห้ง
จริงเหรอ
ใช่แล้วมีไส้กรอกอะไรนะเมื่อกี้นะ
แค่ได้หิวเขาค่ะเลย
จริงเหรอ
ไส้กรอก
อืม
อิตาเลียน
สวยตาแตกมากวันนี้
อืม ขอบคุณนะคะ
สะพรึงสุด
วันนี้จะมาเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวให้ดู
ว้า
ใช
วิสว่ยมาก
อืม
สะพรึงมากวันนี้นะคะ
อวบขึ้นนะคะ <laughs> ใช่ค่ะเขาบอกว่าสวยมันเกิดจากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวยจริงวันนี้
ลุคใหม่แบบผมสั้นเนาะเหมือนดีเจโซดาเลยเราจะพูด
ใช่ ค่ะ
สวยแบบตาแตกเวอร์สวยแบบ
เหมือนอยู่เหรอ
FC
Happy Birthday
ตะลึง
ไม่ต้องซื้ออะไรให้นะบัตรคนละใบก็พอแล้วผมบอกแล้ว
ขอบคุณค่ะ ใช่ FC แบบว่าสนับสนุนคนละ 129 บาทก็คือเหมือนร่วมจัดงานให้เลย
สวยแบบตะลึงตาแตก
แมนบัตรหนึ่งใบเท่ากับของขวัญ
เพราะว่าวันนี้ พี่บีกับปกติต้องไปรับงานวงใหญ่ ต้องไปทำงานแต่วันนี้ก็คืองดรับงานงดออกงาน
วันนี้งดรับงาน งดหิวข้าวแต่ก็หิวอยู่ก็พยายามซื้อ
แล้วก็มาจัดงานวันเกิดให้น้องสาวขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ FC บอกว่า เห็นบอสบ่นหิวข้าวบอสจะไม่ FC ไม่เข้าใจ
อะไรนะวันนี้บอสเอาอะไรให้นะจำไม่ได้ละอะไรนะ
เราหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวไม่ได้เป็นหิวข้าวจริง
เออ FC ไม่เข้าใจภาษาเราเฉยๆ
โอ้
เออ
โอ้สมพ่อ
บอสบ่นหิวข้าวแต่ข้าวไม่ให้บอสกินหน่อย
คือเบอร์เสือเราเยอะๆแล้วเรื่องหิวข้าวตลอดเวลาเรามา
ไม่ใช่หิวข้าวก็แปลว่าหิวเหมือนกัน
นั่นแหละครับ
โอ้ยคนอวยพรเต็มเลยขอบคุณนะคะทุกคนตอนเย็นก็ ทีมงานมีโชว์ให้ด้วยเหรอ
มีทุกคน
จริงเหรออุ้ยขอบคุณ
ใช่
ปีนาตี้ก็มี
เอาเวลา
นี่มัน
ไป
พี่
พี่นุ่ม
ป๊อกกี้ยังมีชุดแบบอลังการ
เดี๋ยว
อีหลี
เอาเวลาไหนไปซ้อมโชว์กัน
เขาไปซุ่มซ้อมเนาะ
คือพากันมีงานทุกมืออยู่
แม็กกี้แฮงมีโชว์บอกไง
เอาเวลาได้ไปซ้อมโชว์กันถามเนี่ย
เขาซุ่มซ้อมเวอร์
<laughs> ทุกคนค่ะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มตอนนี้ก็ยังทันอยู่ใช่ไหม
ทัน
ทันอยู่นะคะ
ทันอยู่ถึงนาทีสุดท้ายอะขายบัตรเลยครับขายบัตรถึงนาทีสุดท้าย บอลไปส่งลิงก์เองฉ่ำ
รอในกลุ่มแล้วค่ะพี่นัตตี้พูดเก่งขึ้นเนาะ เนาะ พูดเก่งขึ้นรับงานไลฟ์สดไหมนี่แป้งโกกี แต่ว่าต้องท่ายมันเขาหนาด้วย
<laughs> จริงเหรอ
ถ้าบอกก่อนหาจะบอกให้รีวิวด้วย
เข้าหน้าอยู่นี่ก็เป็น
น่ารักแบบประมาณขอบคุณค่ะ
หน้าเนียนหน้าใสขึ้นใช่
ขอบคุณค่ะใช้แป้งโกกิ่งเห็นไหมล่ะ
มาถ่ายรูปหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
น้ำตาลจะร้องเพลงผัวเผลอเจอกันวันนี้
โชว์พิเศษสำหรับน้ำตาลและ
น้ำตาลจะร้องเพลงปรากฏแล้วเจอกันงั้นโกกิจะร้องเพลงเมาเต็มร้อย
แดนเซอร์ใช่ น้ำตาลกับแดนเซอร์จะเจอกันครั้งแรกแล้วแดนเซอร์ก็จะเต้นเพลงน้ำตาลเต้นร้องวันนี้
ใช่สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้องเบสมาไหมคะขอถาม
ทำงานครับเขาถ่ายหนังถ่ายละครอยู่กรุงเทพนะ
พี่เบสติดคิวงานนะคะ
ซื้อบัตร 100
รอเขาบอกว่ารออนุมัติรออนุมัติรอนานไหมคะรออนุมัติปกติรอนานไหม
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวบอสพี่กดครั้งเดียว
เดียวจริง
ตอนนี้
ผ่านเลย
ส่งลิงก์กันบิน
ๆซื้อตอนนี้ไม่ถึง10 นาทีได้เข้ากลุ่มแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าอาจจะถ้าซื้อหลังจากปิดไลฟ์สดนี้ไปจะช้านิดนึง
มาแล้ว พี่เป็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยนี่ไงเห็นไหมแขก VIP มาแล้วอุ้ย
สวัสดีครับ
แขกมาแล้ว
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ออกกล้องไหมคะ
ใคร
ออกกล้องไหม
งานใครนี่
นี่งานใครเอาเริ่มสับสนแล้ว
เอากองแน่เอากองแน่ มาเลย
พี่แก้ว
เชิญเลยครับ
นี่เลยนะคะ
ป้าดเปิดไฟซองเนี่ยเอา
เอา
มาบอกเอ็กซ์แต่ไทย FC เน่จักหน่อยแน่ไปเห็นหนังโดน
ออร่ามาก
สวัสดีค่ะ
มาประเด็นน้องสาวคนสวย
เอาอะไรก่อน
ขอบคุณค่ะ จะไปถ่ายรูปกันไหม ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
แต่รอ
ไปดูบรรยากาศไหม
นั่น
ออร่ามากพี่น้อง เดี๋ยวพาไปแอบชมนะพาไปแอบดู
มีโชว์อะไรคะเนี่ย
มีโชว์ใช่ มีโชว์พิเศษ คุณลูกแก้วก็มานะ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ มีโชว์พิเศษด้วยนะครับอุ้ยขนลุก คุณแล้วขนลุกจริงๆขนลุกมากขนลุกขนชัน ขนลุกขนพอง
ปวดเหรอคะ
ฮะ ปวดใช่ <laughs> ไปไหนกันอ่ะ ไปไหน ไปไหนครับ
จะไป
ไปไหนครับไปไหน
ร่วมพิธีแบบ
จะให้บารักโกกีร้องเพลงได้ครับเจอกันในไลฟ์สดวันนี้ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆขอโทษนะ มีโชว์พิเศษอะไรต้องมารอดูนะวันนี้ คุณลูกแก้วมาเองเลย
เอา ขอตรงกลางนิดนึงครับ
ผมขวางไหม
โอเค
ผมไม่ขวางใช่ไหม
ได้ครับ กล้องนู้นเลยครับกล้องนู้นเลยก่อนกล้องนี้นะครับมองหน้า1 2 3 สี่สวย1 2 3โอเคโอบกอดมา1
คุณลูกแก้วสวยมาก พี่น้อง
2
ไม่เจอคุณลูกแก้วนะคุณลูกแก้วสวยมากแบบ
โอเคเอาหน้าออกมานิดนึงดิ
ออร่าเลิศ
โอเค
โกกิสวยขึ้นแบบ 100%
กล้องนี้ก็ได้มองกล้องนี้นะครับ นี่ครับ1 2 3ดีครับ1 2 3ครับดีครับ1 2 3มองหน้ากันหน่อยครับโอเคครับดีมากดีครับ1 2 3ขอบคุณครับ
มาตรงกลางได้เลยครับ
โกกิและคุณลูกแก้ว อาจจะมีร้องเพลงคู่กันนะ จริงๆอาจจะมี ร้องเพลงด้วยกัน ถ้าอยากดูโชว์อยากดู ร้องเพลงโกกิร้องเพลงน้ำตาลร้องเพลงบอสบิ๊กร้องเพลงคู่กัน กลุ่มปิดเลยนะพี่น้องกลุ่มปิดเลยนะครับ ช่วยด้วยนะครับช่วยบอสซื้อกลุ่มปิดหน่อยนะ ก็เป็น ของขวัญวันเกิดให้น้องโกกินะครับ
ถ่ายรูปเล่นรอได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายเสร็จสแกนรับรูปบนหน้าจอข้างในเลย
นี่ก็มีโชว์จากหลายๆคนนี่เห็นไหม เริ่มไปนั่งโต๊ะแล้ว ทุกคนเริ่มไปนั่งโต๊ะแล้วตอนนี้นะ พี่น้อง ซื้อแล้วค่ะขอบคุณครับน้ำตาลมาไหมคะน้ำตาลมาครับ เริ่มมานั่งโต๊ะแล้วอุ้ย มันอยู่ในร้านเหล้าเลย ฟินขับสาขา2ได้อยู่ได้เลยได้แหละ ได้ไหม <laughs> รับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีครับ
ขนมจีบซาลาเปาฮะ
เครื่องดื่ม จะว่าขนมจีบอะไรอยู่นี่
ขอข้าวหอม
ข้าวหอม
ไม่ได้นะ เหล้าเยอะมาก
มันจะสั่นก็มันสั่นน่ะ <laughs> เขาจะด่าก็มันสั่นรอน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลมันร้องเพลงในรอบ1 ปี ใช่ แล้วก็ ไม่รู้จะเต้นเข้ากับแดนเซอร์ไหมน้องน้ำตาลรู้จักน้องน้ำตาลใช่ไหม ใช่ไหมรู้สึกรู้จักอยู่ เพลงแบบเลิศ พี่กี้เสียงเพลงไหมครับ สุขสันต์วันเกิดน้องโกกิจ้านี่เป็นโซนแรก นี่ไงเป็นแถวยาวเรียงเต็มเลยนะครับแถวเรียงยาวเต็มเลย ข้างบนก็มีอีกคนนึงนะเป็นตากล้อง นะที่หิวข้าวแล้วตอนนี้นะที่หิวข้าวจริงๆนะที่ไปหาอะไรกินก่อน หิวข้าวแบบหิวจริงๆเวที ใหญ่มาก คุยต่อเรื่องลืมบอสค่ะ โอ้ยพี่น้อง ลืมบอสไปไม่ใช่อะไรนะ คุยแต่กับผู้สาวอยู่ คือจอดปั๊มไหนอยู่โคราชคุยแต่กับผู้สาวแล้วก็แบบลงรถไปเยี่ยว นานมากนะที่ก็นึกว่าคือรถเลี้ยวที่ก็เลยขี่รถหนีออกมาเลย ก็เลย ได้โบกรถทัวร์กลับ <laughs> ก็เลยไม่ได้นอนไง แอบเห็นอะไร มุมเล็กๆ เห็นบอสบิ๊กไหมมุมเล็กๆตรงนั้นน่ะ ใช่ เจ้าน่ะขวางทางของสยามไปนี่ มีแต่คนอวยพรน้องโกกีอ้าวอย่าทำอย่างนี้มันเสียว
อะไรพี่ซิว
เพื่อนๆน้องโกกีก็มาแล้วนะ เพื่อนๆน้องโกกีก็มาแล้วนะ เบคครับสิ่งไม่ได้มานะครับ เบคครับสิ่งไม่ได้มานะครับ น้องรอน้องตาลใช่รอน้องตาลนะครับน้องตาลแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้วเดี๋ยวจะมานะ
นั่งเลยมึง
น้องน้ำตาลแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ไม่ได้เจอน้องน้ำตาลนานมากอยากให้น้องน้ำตาลออกกล้องร้องเพลงใช่ไหมได้ ใครอยากเจออยากเห็นนะไม่ได้เจอก็ได้เห็นง่ายๆนะน้ำตาลไปดูแลฟินคลับให้บอสบิ๊กแล้ว ทีนี้ เป็นวันพิเศษ เป็นโอกาสพิเศษที่ทุกคนจะได้มาเห็นน้องน้ำตาลขึ้นเวทีน้องน้ำตาลร้องเพลงอาจจะร้องเพลงคู่กับโกกีคู่กับบอส ด้วยอย่างนี้นะเห็นไหมล่ะโกกีกับบอสไม่ได้คู่ร้องเพลงคู่กันนานมากแค่ไหนแล้ว โกกีกับบอสไม่ได้ร้องเพลงคู่กันนานมากแค่ไหนแล้วรอดูได้ วัน